ทำก็คือเราใส่ปุ๋ยยูเรียกัน นะครับใส่ปุ๋ยยูเรียเพื่อที่ให้มันเขียวให้มันโตเร็วนะครับคือการสร้างต้นสร้างใบ ในระยะแรกแต่ว่า มันสิ้นเปลืองมากและสิ่งที่ตกค้างในปุ๋ยยูเรียที่เป็นเคมีสังเคราะห์ก็คือสารไนไตรท์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยของเรามีอยู่เยอะในคืออาหารจานด่วนที่เราทำอาหารจานด่วนจะมียูเรียอยู่เยอะคือไนโตรเจนแต่ว่าเป็นไม่ใช่เคมีสังเคราะห์นะครับเป็นไนโตรเจนที่มันเกิดขึ้นเองธรรมชาติก็คือจากจากที่เราหมัก นมใช่ไหมครับไข่ ที่เราก็จะได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีฟอสเฟตและก็โพแทสเซียมอีกนะครับทีนี้ มันก็เป็นปุ๋ยในจำนวนที่ที่เพียงพอกับพืช กับพืชนะครับถ้าเราให้ทุกๆเจ็ดวัน แต่เราอยากให้มันเร็ว นะครับเท่าๆกับเคมีเท่าๆกับเคมีเราก็เลยเอาตัวแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนประกอบไปด้วยแคลเซียมในไนเตรตแล้วก็ boric acid นะครับ เป็นตัว ที่จะทำให้พืชมันดูดปุ๋ยเข้าไปได้เร็วขึ้นถึงบอกนะครับบางทีเราไปซื้อแคลเซียมโบรอนเนี่ยเขาจะเขียนไว้ที่ข้างขวดนะครับแคลเซียมไนเตรตกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ boric acid กี่เปอร์เซ็นต์เขาจะเขียนไว้ละ เขาเขียนไว้ละแต่เราไม่ค่อยได้สังเกตหรอกเราเรามักง่ายคือซื้อมาเท่าไหร่ก็คือเท่านั้น คือจ่ายไปเลยปุ๋ยอ่าบางทีไปซื้อส่วนใหญ่แล้วก็คืออยู่ที่สอง สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบขึ้นไปเราไม่ได้สังเกตแล้วก็หนึ่งนะหกร้อยแล้วเขาก็ใส่สีใส่กลิ่น ลงไปซึ่งไม่ได้ไม่ได้มีประโยชน์ตรงนั้นหรอกแต่ว่ามีประโยชน์ทางด้านการค้านะครับนั้นเรารู้แล้วเราก็ไม่จำเป็น เราก็ไม่จำเป็น วิธีทำก็คือ แคลเซียมไนเตรตแคลเซียมไนเตรตเนี่ยสิบสองกรัม ก็คือช้อนโต๊ะปูนๆนะครับแล้วก็ boric acid สี่กรัมก็คือช้อนชา ช้อนชานะครับเอาทั้งสองตัวเนี้ยละลายน้ำอย่างละลิตร นะครับเราเตรียมน้ำมาอย่างละลิตรก่อนช่วยกัน อย่าพยายามอย่าให้โดนมือนะมันเป็นมันเป็นกรดนะครับถ้ามันไม่ก็เอาเขย่าเขย่าแล้วก็เทลงไปในนี้ครับแยกกันเอาอะไรละนะครับ เขย่าก็เขย่าเลยครับมันมันจะแป๊บเดียวมันจะละลายเลยครับมันจะตกตะกอน ข้อสำคัญคือเวลาทำเสร็จแล้วอย่าให้โดนแสงโดยตรงขวดใสๆนี่ไม่ใช้ใช้ ภาชนะที่ขุ่นๆหรือว่า เอากระดาษห่อซะนะครับกระดาษห่อซะ นะครับเราก็ได้บอริกแล้วที่เขาไปทำน้ำยาล้างตาบอริกน้ำยาล้างตาบอริกเขาจะใส่ที่ศูนย์ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เราได้ได้กรดบอริกแล้วที่เป็นน้ำที่เป็นน้ำ เห็นไหมว่าก็เหมือนน้ำกิน นั้นเราต้องระวังเราทั้งสองอันเนี้ยมารวมกันเราก็ได้แคลเซียมไนเตรตสองลิตร ราคาห้าสิบบาทจริงๆแล้วถ้าไม่บวกค่าขนส่งไม่ถึงนะครับ พอดีที่บ้านผมค่าค่าขนส่งมันแพงครับ เราก็เอาสองอันนี้มาเทรวมกัน เทลงไปเลยครับ เดี๋ยวใคร หาขวดมาลองไปแบ่งเลยนะก็ได้ครับ พอพอกลับไปบ้านนะช้อนหนึ่งนะครับพอเสร็จแล้วนะตักมาหนึ่งหนึ่งช้อนเท่านั้นนะครับห้ามเกินนะหนึ่งช้อนกินข้าวผสมกับน้ำยี่สิบลิตรไปฉีดพืชอะไรก็ได้ สามวันเขียวเลย
ชอบหัวเลย เอาไปเอาไปชิม
งั้น ถ้าให้แคนตาลูปเมลอนเนี่ยให้ได้ทุกสามวันเลยมันก็จะเร่งโตนี่ยาวเป็นคืบเลยนะครับแคนตาลูป วันละคืบวันละคืบ
อาจารย์ต้องคนไหมคะ
ไม่ต้องแล้วครับอันนี้ก็เข้ากันแล้วก็ปิดฝาอันนี้ ครับอันนี้ผมเอาขมิ้นใส่เพื่อจะทำตำหนิเอาไว้จะได้ว่านี่มันปุ๋ยปุ๋ยไม่ใช่น้ำอย่าใครไปใครไปหยิบกินนะครับแล้วก็กรอกใส่ขวดไว้
อ๋อ
อาจารย์เก็บได้นานแค่ไหนคะ
เก็บไว้เป็นปีก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าอย่าไปโดนแสงปิดไว้
กินไปนี่เป็นยังไงนะครับ
ฮะ
เกิดว่ากินไปอ่ะ
ก็ลองดูดิ
อันตรายขนาดไหนครับ
อันตรายค่ะ
ก็เรากินปุ๋ยอ่ะ
อ๋อ
มันเข้มข้นนะครับ
แสดงว่าอันตรายมาก
อันอันนี้นี่เป็นปุ๋ยยูเรียน้ำเนาะ
คิด ก็คิดดูว่าช้อนเดียวกับน้ำยี่สิบลิตรไปฉีดแล้วพืช
ครับพี่แดง
ก็นั่นเนาะ
มันงามเลยอ่ะ
ก็นั่นเนาะได้ฟัง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับมัน
อาจารย์ครับอันนี้เป็นปุ๋ยยูเรียน้ำเหรอครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นแคลเซียมโบรอน
อ๋อ
แคลเซียม
ที่เขาขายกันลิตรละหลายร้อยอะครับ
กิน ขวดนึงเป็นนัก
เห็นไหมเราลงทุนนิดเดียวเอง
โต
งั้นใช้กับทุกพืชนะครับใช้ได้ทุกโครงการโดยเฉพาะพืชตระกูลแตงที่เขาปลูกแตงเนี่ยแตงเนี่ยเวลาปลูกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยฉีดทางใบ ใช่ไหมครับเขาจะไม่ฉีดทางใบเพราะมันจะเกิดเชื้อราเราก็จะให้ทางดินงั้นอันนี้ไปในอย่างในนาข้าวเนี่ยไปฉีดในสามวันเขียวเลยนะครับ ครับ ก็จะช่วยเกษตรกรได้เยอะมากเลยเพราะว่า
ตรงส่วนผสมนี่เราหาสามารถซื้อได้ที่ไหน
สิบสามวันครับ นึง ง่ายๆก็ ตอนนี้ผมโทรสั่งแล้วก็ส่ง ส่งมาทางขนส่งมันก็แพงแพงค่าขนส่งจริงๆแล้วมันไม่แพงหรอกครับพวกนี้ครับ อันนี้คือ
ตอนนี้มีที่นี่ใครจะซื้อก็ซื้อเด้อ
แคลเซียม โบรอนแคลเซียมโบรอน รู้เอาไปเอาไปชุดหนึ่งนี่สองลิตรนี่ใครมีสิบไร่นี่ใช้ไม่หมดนะปีหนึ่งอะ หมดไหมครับ เพราะว่ามันแค่หนึ่งช้อนกับน้ำยี่สิบลิตร ครับต้องมีที่อย่างน้อยสักยี่สิบไร่ขึ้นไป ถึงจะใช้ปีหนึ่งหมด ครับงั้นก็เราก็จะลดต้นทุนลงไปมหาศาลนะครับแทนที่เราต้องไปซื้อยูเรียไร่ละกระสอบใช่ไหมกระสอบละเจ็ดร้อยอย่างน้อยครับเราก็ไม่ต้องซื้อ
ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนัง
ถ้ามันเจือจางอย่างนี้ไม่เป็นไรแล้วครับไม่เป็นไรแล้วนะครับฉีดไปแล้วครับสามวันก็เขียวเลยครับ แล้วก็ไม่ต้องเป็นอันตรายด้วยแล้วยังไงครับไม่แพงเลยครับขวดนี้นะครับผสมน้ำเนี่ยสองร้อยลิตรฉีดข้าวได้สี่ไร่ ครับ แล้วมันจะเปลืองไหมครับ แล้วก็ทำเองได้ ทำเองได้ครับ
เหมือนชา
นี่
โคตรนาโน
ครับ
กาแฟ
นี่ผม ผมพัฒนามาเรื่อยๆนะครับประกอบมาจุทีนึงเป็นลิตรอะนะครับเดี๋ยวนี้ลดลงลดลงอย่างไอตัวฮอร์โมนไข่เมื่อก่อนทำอย่างนี้เนาะใส่ขวดอย่างนี้เดี๋ยวนี้ เห็นไหม
เนี่ย
อ่าเห็นไหม ก็ต้องพัฒนานะครับ ต้องพัฒนาเรื่องตัวบรรจุภัณฑ์
การบอกแตงนี่เขาไม่นิยมพ่นมันเป็นเชื้อ
การดูแลพืช
ไม่พ่นทางใบเพราะว่าแตง
รา
ใช้ทางใบ
มันใบกว้างมันจะเป็นเชื้อรา
ได้
ส่วนใหญ่แตงเขาจะให้ทางดินแล้วก็สะดวกด้วยเพราะว่าแตงนี่ถ้าเป็นน้ำหยดจะประหยัด จะประหยัดมากอย่างถ้าเกิดเราสมมติปลูกแตงเอาแคนตาลูปปลูกแตงแคนตาลูปหนึ่งตารางเมตรถ้าปล่อยให้มันเลื้อยไปกับดินจะใช้พื้นที่กว้างห้าสิบเมตรยาวสองเมตรครึ่ง พื้นที่เท่าไหร่ครับ ห้าสิบเซนแล้วก็ยาวสองเมตรครึ่งใช้พื้นที่เท่าไหร่ หนึ่งตารางเมตรหนึ่งตารางเมตรกว่าๆหนึ่งตารางเมตรใช่ไหมครับแต่ถ้าเราใช้ทางตรงแนวตั้ง หนึ่งตารางเมตรเราปลูกได้สี่ต้นเพราะมันเลื้อยขึ้นไปข้างบน แล้วรดน้ำหนึ่งตารางเมตรเท่ากันอีกการหนึ่งได้สี่ต้นอีกการหนึ่งได้ต้นหนึ่งอันไหนเปลืองน้ำกว่ากัน นี่เขาเรียกว่าพืชน้ำน้อย ครับ
แนวตั้ง
ใช่ไหมครับพืชพืชที่เลื้อยๆทั้งหลายเนี่ยเรียกว่าพืชแนวตั้ง ครับแนวตั้งก็คือเราทำค้างให้มันตั้งขึ้นไปนี่เรียกว่าพืชแนวตั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปพูดไอ้ปลูกพืชแนวตั้ง ไม่รู้ว่าคืออะไร แล้วพืชแนวตั้งคือเราทำค้างให้มันเลื้อยขึ้นไปเพื่ออะไรเพราะพืชพวกนี้มันต้องการแสงแดดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการแสงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้ามันนอนเนี่ยโอกาสที่มันจะถูกแสงได้น้อย ถ้ามันตั้งขึ้นเนี่ยทุกใบมันจะถูกแสงหมด แล้วก็จะมีการตัดแต่งเห็นไหมต้องตัด ตัดแขนงใช่ไหมครับตัดถึงแค่กิ่งเท่าไหร่กลับมาแล้ว
ที่เก้าครับ
ตัดถึงที่เก้าออกใกล้เคียงนะครับผมตัดแค่แปด ครับแล้วใบล่ะ ใบตัดที่ไหนหนึ่งถึงเท่าไหร่ตัดป่ะ
ใบตัดครับ
ตัดเท่าไหร่
ห้าครับ
ผมตัดที่แปด ผมตัดกิ่งแขนง ไปถึงแปด แล้วไว้ผลที่ไหน
ที่เก้าถึงสิบเอ็ดครับ
ผมไว้แปดถึงสิบเอ็ด
ใกล้เคียง
แล้วยอดเอาไว้แค่ไหน
ยี่สิบห้าครับ
ฮะ
ยี่สิบห้า
อ่าเท่ากัน ยี่ห้าเท่ากันครับ ผสมเกสรให้ป่ะ
ผสมเองครับปลูกในโรงเรือน
ตอน ตอนกี่โมง
ไม่เกินสิบเอ็ดโมงครับ
อ่าผมเจ็ดถึงเก้าโมง ครับ แล้วก็ดูเดี๋ยวก็ตรงนี้รายละเอียดนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันผมถามคนที่เขาทำครับ ให้มันจะบานเต็มที่อยู่ที่เจ็ดถึงเก้าโมงเช้านะครับมันเลยไปแล้วมันจะเริ่มไม่บานแล้วครับ ก็ต้องมีความละเอียดอ่อนพอสมควรนะครับแล้วก็ไม่ฉีดทางใบก็เพราะว่ามันจะเป็นเชื้อราทางใบเราจะฉีดก็ต่อเมื่อเราให้จานด่วนกับแคลเซียมโบรอน นะครับเราก็จะฉีดแต่ว่าโดยปกติเราจะไม่ลดน้ำทางใบ เราจะไม่ลดน้ำทางใบนะครับ อันนี้คือพวกตระกูลแตงทั้งหลายนะครับแตงครับ งั้นพืชแนวตั้งงั้นมะเขือเป็นพืชแนวตั้งไหม ถั่วฝักยาวเป็นไหมครับ
ตัวยาวเป็น
มะเขือเทศเป็นไหมครับ เป็นครับพืชกึ่งเลื้อย
ครึ่งเลื้อย
กึ่งมะเขือนี่เป็นกึ่งเลื้อยนะครับเป็นกึ่งเลื้อยคือพืชแนวตั้ง มะเขือเทศนี่ก็เป็นกึ่งเลื้อยเรียกว่าพืชแนวตั้ง ผักที่กินผล หรือว่าผักที่กินผลนะครับผักที่กินผลฟักแฟงแตงโมมะเขือถั่วฝักยาวนี่ผักที่กินผลบวบแฟงนะครับ
มะละกอด้วยไหมอาจารย์
น้ำเต้านะครับมะละกอเป็นผักนะครับแนวตั้งมะละกอก็แนวตั้งแต่ว่าโชคดีที่มะละกอลำต้นมันใหญ่มาตั้งให้เราแล้ว
เป็นผัก นะตั้งตั้ง อืม
ตั้งให้แล้วครับ ก็ต้องตัดแต่งเหมือนกันนะครับตัดแต่งเหมือนกันอันนี้กล้วยอย่างเงี้ย กล้วยพูดถึงกล้วยมันก็ง่ายเนาะ ใครปลูกกล้วยไม่ขึ้นบ้าง ใช่ไหมครับ <coughs> กล้วยเนี่ยมันมีรากแก้วไหม ไม่มีรากแก้วฉะนั้นเวลาปลูกกล้วยเนี่ยยี่สิบคูณยี่สิบลึกยี่สิบ ก็คือหนึ่งหน้าศอก ถ้าลึกกว่านั้นมันจะเน่า เพราะว่ามันไม่มีรากแก้วนะครับแล้วก็ กอหนึ่งเนี่ยเวลากล้วยเนี่ยเอากล้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเอากล้วยน้ำว้ากันนะกอหนึ่งเนี่ยมันจะออกกี่ต้นมันจะออกกี่เครือ กอหนึ่งจะมีกี่ต้นกันแล้วแต่มันออกกี่เครือ
คือเดียว
เครือเดียวฉะนั้นไว้แค่สี่ต้นถ้าเป็นกล้วยน้ำว้า ไว้ต้นประธานไว้แล้วก็รอบๆมันไว้แค่หน่อแค่สี่นอกนั้นตัดออก
<laughs> เป็นประธาน
ตัดออกกระทืบหรือว่าขุดเอาไปปลูกครับคือกล้วยน้ำว้าถ้าเป็นกล้วยหอมไม่ต้องไว้หน่อตัดออกกระทืบหรือว่าขุดไปเลยไว้ต้นเดียวถ้าไว้หลายต้นจะโค่น
อืม
กล้วยไข่ไว้ต้นเดียว กล้วยเล็บมือนางไว้เยอะๆเพราะเล็บมือนางเราต้องการลูกเล็ก
อืม
กล้วยเล็บมือนางยิ่งเล็กยิ่งแพง
อื
ครับ
ม
กล้วยนาคสี่สี่ลูกผมเอากล้วยนาคไปขายที่เควิลเลจลูกละยี่สิบห้าบาทลูกละนะ ลูกละยี่สิบห้าบาทครับ
โอ้โห
ตอนนี้กำลังขายกล้วยหอมลูกละสี่สิบเก้าบาท
โอ้โห
ทำสเปรย์ได้ครับ นี่ก็แล้วก็อันนี้เรื่องไว้หน่อกล้วยเวลาใบเวลาตัดใบกล้วยปกติเราตัดจะมีก้านมันอยู่หรือว่าไว้หูใช่ไหมครับ <coughs> แล้วกล้วยที่จะเกิดก็คือตายพาย ตายพายนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหนอนกอนะเราชอบไปเรียกว่าหนอนกอมันเน่าก่อนแล้วหนอนมันถึงไปกิน เราเข้าใจผิดว่าเป็นหนอนกอจริงๆแล้วไม่ใช่มันเกิดจากเชื้อรา มันเกิดจากเชื้อรานั้นเชื้อรามันเข้าไปตอนไหนตอนที่เราตัดใบเวลาเราตัดใบไว้หูหรือไว้ไว้ไว้ก้านมันเนี่ยมันจะง้างออก ง้างออกจากต้นปั๊บน้ำค้างน้ำหมอกน้ำฝนมันก็จะลงไปตรงนี้ นะครับเชื้อรามันก็จะลงไปตรงนี้แหละมันทำให้เกิดเป็นตายพายนั้นเวลาตัดต้องตัดให้มันติดกับต้น
จิตเชื่อมอืม
ต้องตัดให้มันแนบไปกับต้นเลยนะครับ
อืม
ไว้ต้นละไม่เกินเจ็ดใบ ครับ
อืม
ไว้ลูกถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าห้าหวี ตัดหัวปีไปทำไปทำปุ๋ยนะครับไปทำปุ๋ยว่าปุ๋ยหัวปีจะทำไงเดี๋ยวจะบอกนะครับ ไว้แค่ห้าลูกถ้าเป็นกล้วยหอมไว้สี่สี่หวีกล้วยไข่สี่หวีเล็บมือนางไว้เยอะๆครับเราจะได้กล้วยที่มีคุณภาพ จะได้กล้วยที่มีคุณภาพนี่ก็เป็นเทคนิคที่ทำมาครับเป็นเทคนิคที่ทำมา ก็ เราก็ต้องรู้เรื่องของธรรมชาติสองทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะเราทำ ตามตลาดต้องการที่แรกทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงคือปลูกกินเอง ปลูกกินเองปลูกไว้กินเองเพราะว่าไปขอออร์แกนิกเนี่ยพืชที่ขอออร์แกนิกพืชนั้นจะต้องขาย ทำแล้วขายถึงขอออร์แกนิกถ้าทำไว้กินเองไม่ต้องขอ ดังนั้นเราก็ต้องไปถึงออร์แกนิกให้ได้แบบฟอร์มในหนังสือมีอยู่นะครับก็ไปถึงทำไงนะครับ มันก็เป็นเรื่องกล้วยๆนะครับกล้วยตอนนี้มันก็ยังมีอีกมีอีกมีอีกเรื่องของกล้วยก็คือหยวกกล้วย หยวกกล้วยนี่คือข้างในของต้นกล้วยนะครับที่มันยังไม่มีลูกคือกล้วยสาว ครับเอาหยวกกล้วยนำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆสามกิโล น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลน้ำห้าลิตรหมักไว้เจ็ดวันนั่นก็คือกระแช่อันนี้ไม่ต้องกลัวตำรวจจับ เจ็ดวันเหมือนกระแช่ทุกอย่างเลยเมาเหมือนกันดีกรีประมาณสิบสอง ครับ
อาจารย์บอกบอกให้เดี่ยวฟังชัดๆไม่ชัด
ใช้หยวกกล้วยสามกิโลน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลน้ำห้าลิตรหมักไว้เจ็ดวันก็คือกระแช่
เป็นกระแช่ว่ะ
หรือว่าสาโทนั่นแหละครับ
เดี่ยวทันไหมเดี่ยวทันไหม
แล้วก็หมักต่อไปยี่สิบเอ็ดวันหมักต่อไปถึงยี่สิบเอ็ดวันก็เป็นจุลินทรีย์สำหรับขยายผล เราเอานี้สองช้อนผสมกับจานด่วนสองช้อนไปฉีดนะครับมันจะทำให้ผลเนี่ยใหญ่ขึ้นถ้าเป็นมันหัวมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับทำให้ผลไม้เนี่ยใหญ่ขึ้นเรียกว่าจุลินทรีย์ขยายผล เอาไปฉีดคนไม่รู้ใหญ่หรือเปล่านะครับ